Tora Cha เทรนด์ใหม่ของเครื่องดื่มเกรดพรีเมียม ภาพลักษณ์แพงในราคาที่คุณอยากซื้อทุกวัน จุดเด่นของแฟรนไชส์ Toracha มีเครื่องดื่มที่หลากหลายทั้งกาแฟสด ชานมไข่มุกพ่นไฟ สมูทตี้ และวาฟเฟิลในร้านเดียวกัน เครื่องดื่มเกรดพรีเมียม ภาพลักษณ์ดูแพง ราคาย่อมเยาทานได้ทุกวัน การออกแบบตกแต่งร้านเน้นบรรยากาศสบายๆเป็นกันเอง ผ่านการตกแต่งร้านเน้นพื้นที่สว่างโปร่งด้วยการยกเพดานสูง เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้เพื่อให้ความรู้สึกอบอุ่น ตกแต่งผนังด้วยปูนลอฟ ฉาบร่อนที่ไม่ได้ตั้งใจมาก แสดงถึงการเข้าถึงง่ายและเป็นกันเอง สลับกับสีเขียวจากการตกแต่งด้วยต้นไม้เพื่อให้ความรู้สึกสบายตาและผ่อนคลาย Tora Cha เปิดดำเนินกิจการมาแล้ว สอง ปี ขยายสาขา ยี่สิบเอ็ด สาขา โดยเจ้าของกิจการไม่เน้นขยายสาขา เน้นทุกสาขามีคุณภาพ บริการเป็นกันเองดูแลตรงโดยเจ้าของแฟรนไชส์ เครื่องหมายการันตีและรางวัลที่ได้รับ หนึ่ง ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ Franchise Standard ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ผ่านการอบรมสร้างนักธุรกิจมืออาชีพ Smart Professional Entrepreneur ดี บี ดี เอส พี อี รุ่นที่ สิบ สาม ผ่านการอบรมการบริหารจัดการธุรกิจแฟรนไชส์ บี ทู บี รุ่นที่ ยี่สิบสาม สี่ ผ่านกิจกรรมธุรกิจแฟรนไชส์ก้าวสู่สากล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมนูในร้านมี เก้าสิบเจ็ด เมนู ราคาเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท สำหรับเมนูยอดฮิตที่ลูกค้ามาต้องสั่งมี ห้า เมนูยอดฮิตได้แก่ หนึ่ง Tora Cha ชานมไข่มุกเจลลี่พ่นไฟ สอง โทระคอฟฟี่ กาแฟสดดีกรีแชมป์แห่งประเทศไทย สาม โทระสมูทตี้ หรือเมนูน้ำผลไม้ปั่นด้วยเนื้อผลไม้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ โทระวาฟเฟิล เมนูวาฟเฟิลกรอบนอกนุ่มในแป้งเกรดพรีเมียม ห้า ยูสุคอฟฟี่ อีกหนึ่งเมนูที่ให้ความสดชื่นได้เป็นอย่างดี รูปแบบการลงทุนมี สอง แพ็กเกจดังนี้ หนึ่ง Standard งบลงทุน สามแสนห้าหมื่น บาท ได้รับอุปกรณ์พร้อมขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ สอง พรีเมียม งบการลงทุน สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จะได้อุปกรณ์พร้อมขาย หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ รับเพิ่มเครื่องชงกาแฟสด เครื่องปั่นสมูทตี้ และเครื่อง พี โอ เอส พร้อมเมนูพรีเมียม ระยะเวลาคืนทุน แปดถึงสิบห้า เดือน ขึ้นกับเงินลงทุนและพื้นที่ในการเปิด สำหรับการลงทุนระยะยาว สนใจแฟรนไชส์ Tora Cha ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ หก สี่ หก ห้า เก้า สาม ห้า หก สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โทระฉะ ที เอช เฟซบุ๊ก โทระฉะ ที เอช